ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม พามาดูน้ำไหลครับ มาดูเขาหว่านแหครับ โอ้ นี่ครับ นู่นมีคนหว่านอยู่ฝั่งนู้นด้วยครับ น้องๆ หว่านปลาขึ้นครับ ปลาอะไรเนาะ โอ้ ปลาปากแหลมครับ ปลาปากแหลม <laughs> ได้เยอะเลยครับ นี่ครับ โอ้โห เร็ว ត្រីទើបតែរើមឡើងនេះ ត្រីទើបតែរើមឡើងមកនេះ
ខ្ញុំដល់ពីស្នាញ់
ទៅបងពីស្នាញ់
គឺលេខញោនោះដល់មិនខ្ញុំត្រូវលេខបងឌឺអត់
หว่านสองรอบครับ แต่ว่าปลาเริ่มขึ้นมาแล้ว ปลาปากแหลม ปลารากกล้วย ปลาปากแหลม ปลาปากแหลม ปลารากกล้วยหลายตัวเลยครับ เอาลองดูอีกสักรอบสิครับ จวด นี่ ยกยอปลาไม่เข้าครับ เมื่อกี้ก็เลยหว่านแหดูสองรอบแล้ว ติดดีเลย ดูครับ สายสะไดครับ ใหญ่มากครับ <laughs> เข้าไหม จะเข้าไหม นู้นก็จะหว่านเหมือนกันครับ จวด ฝั่งนู้นหว่านได้ใหญ่หน่อยครับ พื้นที่กว้าง สองสามตัวครับ เข้าไหม เข้าไหมทางนู้น ปื๊ด ปื๊ด ไม่เข้า เอา หว่านกันเรื่อยๆ ครับ นี่ เข้าไหมครับเข้าไหมครับ สองสามตัวอยู่ครับเรื่อยๆครับ ปลาขาวปลารากกล้วย อ้าวรอบนี้ครับรอบนี้เริ่มติดเยอะแล้วครับ ปลารากกล้วยหลายตัวเลย ฝั่งโน้นหว่านอีกแล้วครับ เดี๋ยวได้เรื่อยๆครับน่าจะเกินครึ่งกระติกไปแล้วมั้ง <laughs> น่าจะหว่านตั้งแต่เช้าแล้ว จวด ไปต่อครับพี่น้อง อันนี้หว่าน เป็นสะพานครับเป็นท่อใหญ่เป็นสะพาน เป็นท่อบล็อกใหญ่ จวด ครับ ปลาจะร้องในนี้แหละครับปกติแต่ว่าไม่รู้จะยังไงครับฝนตกหนักน้ำใหม่กำลังมาด้วย เข้าอยู่ครับ ปลารากกล้วย รอบนี้ไม่เข้าครับเข้าตัวเดียว เดินมาดูด้านบนครับเป็นน้ำสองสีครับ ไหลมาจากฝั่งนี้จะเป็น น้ำห้วยใหญ่ มันจะเป็นน้ำที่วนอ้อมมานะครับจากฝนตกด้วยนะครับน้ำมันจะเป็นขุ่นกับใสมาชนกัน นี่ครับปีที่แล้วก็เคยมาถ่ายครับปีนี้เขาปรับพื้นที่ใหม่อีกครับ โอ้พี่น้อง โอ้จะลงไปได้ไหมดูครับมันชันมากโอ้โห ลงครับลงไปดูปลาหน่อย ปึ๊บ บันจะได้นะ
បាន
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ใครก็ยูทูบ
โอ้เชิด
น้องอะไร
เอาพี่น้อง นี่ครับ
มีรอบสองรอบแรกกลับบ้านไปแล้ว
รอบแรกกลับบ้านไปแล้วอันนี้รอบสองมาแต่เช้า
มาที่ห้าครับ
ตี 5ครับ ตี 5พี่น้อง ปลาปากแหลมปลา รากกล้วยครับหลักๆ เอาขึ้นมาอยู่ด้านบนครับ อยู่ข้างล่างครับพูดไม่ได้ยินครับเสียงน้ำแรงมาก นี่ จะบอกเมื่อวานหว่านทั้งวันครับได้ประมาณกับ2กระติกนี่แหละ ในลุกมาตี 5บ่อน้ำขึ้นเร็วด้วยครับ หว่านอย่างนี้ครับได้เรื่อยๆรอบละ 4-5 ตัว 10-20 ตัว 30-40 ตัวก็ยังโดนบอกเป็นช่วงๆพวกปลารากกล้วยปลาปากแหลม ปลาขาวปลาซิวอ้าว แต่แกบอกว่าถ้าวันกลางคืนน่าจะติดปลาขยงดีครับ ฝั่งนู้นเข้าไหม โอ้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  โอ้โอ้ เริ่มกินแล้วครับ โอ้เยอะเลยครับปลารากกล้วย ทางนี้จะเข้าไหม ลุ้นครับลุ้นครับ โอ้มีเข้าอยู่ครับมีเข้าอยู่ครับ งานหลายตัวเลยครับผม เยอะเลยครับเยอะเลย เอารอดูอีกสักรอบสองรอบครับ สนอมเลยรอบไหม
វាទៅចង្វាក់វាទៅ
แล้วแต่ช่วงแล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่ช่วงเวลา
แต่ปีนี้ปลารากกล้วยเยอะมาก เห็นหว่านตรงไหนก็โดนครับ สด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 พี่น้อง เอาลุ้นอีกสักรอบหนึ่งครับ น้องๆไม่ได้เล่นน้ำเมื่อกี้น้องๆหว่านอยู่ข้างล่างเล่นน้ำด้วยครับ เงียบแล้วปลาน่าจะขึ้นมาอีกแล้ว สายสะไดครับ ไปลากปลาบึกครับ <laughs> พอได้ลุ้นไหมครับ พอได้ลุ้นไหม โอ้ ได้ยินแต่เสียงน้ำไหลน้ำตกนะพี่น้อง ชื่นใจครับ ชื่นใจ เหมือนนอนฟังเสียงน้ำไหลอยู่กลางธรรมชาติเลยครับ โอ้โห เอา เยอะเลยครับ เยอะเลยครับ หลายตัวเลยครับ เออ รุงตุงตัง โอ้โห รอบนี้ครับ โน่นๆ เตะมวยกล้อง ปลาล่วง ปลาล่วง ดูครับ มีปลารากกล้วยเยอะเลยครับ โอ้ บาดเจ็บว่าละเงียงได้เนาะ <laughs> โดนยักประมาณนี้ทั้งวัน โอ้ย พี่น้อง มันเลยครับ ถ้าโดนแบบนี้ทั้งวันครับ จะได้มีตังค์ซื้อกระติกใหม่ครับ เอาใบใหญ่ <laughs> โอ้ นู่น นู่น ไกล ไกล นู่น เสียได้ไกลนู่น นู่น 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 เอากระเป๋า พี่น้อง สุดยอดครับ บรรยากาศมันสุดยอดมาก หาอยู่หากินครับ ธรรมดาบ้านๆ เราไม่ต้องไปอะไรมากมายครับผม ตื่นเช้ามาหาหว่านแห พวกน้ำตกน้ำไหล ได้มากได้น้อยก็ขอให้ได้พอได้เป็นกับข้าว ได้เยอะก็ดีไปครับ แต่ถ้าไม่ได้นี่ไม่ดีครับ ต้องได้ครับ <laughs> เอาแล้วครับ มีคนมาหว่านเพิ่มแล้ว แต่น่าจะข้ามไปฟากนู้นครับ หว่านข้างล่าง สายๆ ก็ทยอยกันมาแล้วครับ หาปงหาปลากันพี่น้อง แต่ตอนนี้ครับ มวลน้ำที่ตกหนัก ฝนตกหนักเมื่อคืนยังมาไม่ถึงนะครับ ตกหนักมาก เดี๋ยวไปลุ้นแกสักหน่อยครับผม โอ้ เหมือนจะเข้าเยอะนะครับ เหมือนจะเข้าเยอะ เป็นจังได เป็นจังไดครับ เป็นจังไดครับ เข้า โอ้ ปลารากกล้วยเยอะเลยครับ โอ้ ด้านล่าง <laughs> โอ้โห ถูกอยู่ครับ ข้างล่างถูกอยู่ มา ฝั่งนี้จะเริ่มอีกแล้วครับ ดูที่เพลาครับ ดูที่เพลา ครับ เข้าไหม เข้าไหม อ๋อ ปลาปากแหลมครับ รอบนี้ปลาปากแหลม 3-4 ตัวเลยครับ โอ้ย พี่น้อง ยิ่งหว่านยิ่งถูกไปเรื่อยๆ ครับ มาเรื่อยๆ เอา กดเสร็จแล้วครับ เอาอีกสักรอบหนึ่งสิ จวด นี่ ฝั่งนี้ได้หว่านก่อนครับ ข้างล่างนู้นก็พอได้ครับ คนมาใหม่เมื่อกี้เสื้อแดงๆ หว่านรอบแรกก็เห็นติดหลายตัวอยู่ครับ มาไหมพี่น้อง มาไหม จะเข้าเรื่อยๆ ก็สนุกครับ ทั้งวันครับ บางคนหว่านทั้งวันครับช่วงนี้ ไปรอบละตัว สองตัว สามตัว เอา หลายตัวแล้วครับ เห็นแล้วครับ ด้านบนสองตัว สามตัว อ๋อ สามสี่ตัวอยู่ครับ เรื่อยๆ เดี๋ยวรอลุ้นทางนี้อีกสักรอบหนึ่งครับ พักนานแล้ว พักนานแล้ว มาดูด้านล่างครับ เขาหว่านอยู่ กำลังทำที่ไว้ยืนหว่านด้วยครับ เพราะเดี๋ยวน้ำจะเยอะขึ้นเรื่อยๆ เข้าไหม เข้าไหม เห็นแวบๆ อยู่ครับ น่าจะมีติดบ้างอยู่ครับ เห็นตัวสองตัวอยู่ครับ อ้าว ตรงนี้ได้หว่านอีกแล้ว จวด จวดนี่ มา ทางไหนจะเข้ากว่ากันครับ เข้าไหม เข้าไหม สองสามตัวครับ ปลาปากแหลมติดจากด้านบนเลยครับเนี่ย ตัวที่สอง ปลดอย่างนี้จะง่ายครับ ปลาปากแหลม มาครับ มาครับ ลุ้นครับ ลุ้นครับ รอบนี้เป็นจังไดครับ แต่พักนานอยู่นะ พักปลดปลานานอยู่ โอ้ เหมือนเห็นปลาตัวใหญ่หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ปึ๊บ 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 อ้าว โอ้ เยอะเลย <laughs> ยอก โอ้ ดูครับ ปลารากกล้วยเยอะเลย อ๋อ ยิ่งหว่านยิ่งถูกไปเรื่อยๆ ครับ นู่นด้านล่างกำลังทำแท่นยืน แท่นยืนไว้หว่านแหครับเนาะ เดี๋ยวน้ำก็จะเริ่มขึ้นเรื่อยๆ ครับ อ้าว คลิปนี้หมายนี้เอามาฝากกันแค่นี้นะครับ เซียนแหเริ่มมากันแล้วครับ ถือกระติกถือแหแบกกันมาเรื่อยๆ แล้วครับ นองตองแนงตองแนงตองแนงมา เดี๋ยวค่อยว่ากันรอบต่อไปพี่น้อง รอบนี้แค่นี้ก่อนครับผม